มา เดี๋ยววันนี้เรามา test ท่อ Yoshimura ของอ่ารถมอเตอร์ครอสกันนะครับ พอดีเพราะ ที่ผมจะซื้อมาก็ คงคิดว่ามันจะเงียบขึ้น เอาจริงๆผิดคาดนะมันไม่ได้เงียบขึ้นเลย <laughs> ตายสิมันดังพอๆกับโยไอ้อะไรนะ Akrapovic Shorty เลย แต่ ดังแค่เดินเบา ส่วนช่วงรอบปลายในที่ผมฟังนะมันจะแบบ มันเหมือนแบบโอ้โหเงี้ยมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ ไอสัตว์พูดลำบากวะนี่ฟังฟังเพลงไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ยไม่รู้ผมจะพูดเสียงดังไปหรือเปล่า อ่าไม่เชื่อกันใช่ไหมล่ะ ได้ยินไหมล่ะเห็นตายสิ มา เรามา test เสียงท่อกันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวไอ้เรื่องพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะตอนนี้ไม่ว่าง เอา แค่เสียงท่อไปก่อนนะจ๊ะ สตาร์ท เนี่ยเห็นไหม เดินเบาอะไรมันแบบตุ๊บเต้าตับมันดังนะ ผมคิดว่ามันเบาแต่เผอิญไอ้คอนั่นน่ะสามสิบแปดแล้วผมนึกว่าไส้มันสามสิบแปด ปั๊บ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  ไส้ท่อโคตรใหญ่เลย <laughs> น่าจะเกือบเกือบสองนิ้วหรือสองนิ้วเลยอะลดแสงดีไหมนะอ่านี่ประมาณนี้ มาเรามาฟังดูหน้าปัดดู สามพันรอบ ผมพูดเลยนะ ท่อนี้นี่ใส่ผมใส่เมื่อเช้าไม่ต้องรอเครื่องร้อนเท่าไหร่ แม่งวิ่งโคตรดีเลย อารมณ์เหมือนไหลปลายอ่ะแต่ อาจจะมาช้ากว่า Shorty นิดหน่อยแต่ ผมว่าอันนี้ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ อ่าเมื่อกี้นี่เราค่อยๆลากรอบใช่ไหมเสียงมันจะแบบนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแสงแสงเข้ากล้องอ่ะ อ๋อประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบบิดเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลดู ประมาณนี้นะครับ อุ้ยผมพอก่อนดีกว่า ดูดิ อืม ไม่มีคนนะไม่มีคนไม่มีคน ไม่มีคนนะอันนี้นี่ทุ ไอ้เชี่ยอันนั้นคนหรือเปล่าวะ อ๋อไม่น่าใช่โอเคเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขับรถกลับบ้านกันก่อนนะครับเพิ่งเลิกงาน ร้อนเหนื่อยด้วย